ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
แต้มห่างเกินไป คล็อปป์ยอมรับลิเวอร์พูลหมดลุ้นป้องกันแชมป์แล้ว เยอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมายอมรับว่ามันคงเป็นเรื่องที่ยากเกินไปแล้วหากทีมของเขา ต้องการจะป้องกันแชมป์เอาไว้ให้ได้ในฤดูกาลนี้ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านไล่ยิง หงส์แดง ยับเยิน สามหนึ่ง แม้จะถูกโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ยิงออกนำไปก่อนจากการแอสซิสต์งามหยดย้อยโดย โรแบร์โต ฟีร์มิโน แต่หลังจากพวกเขานั้นผิดพลาดของ อลิสซอนและคาบักแนวรับป้ายแดงของทีมพวกเขาโดนยิงรัวท้ายเกมถึง สาม เม็ดรวดส่งผลให้ถูก แมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งห่างไป สิบสาม แต้มแล้วขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงหลังอุทกชนะท็อตแนม ฮอตสเปอร์ สามศูนย์ ก็ทำแต้มนำห่างไปไกลถึง สิบสาม แต้มแล้วแถมยังแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ในบทสัมภาษณ์หลังเกมกุนซือชาวเยอรมัน ได้ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วที่ทีมของเขาจะไล่ตาม จ่าฝูงได้ทันเมื่อมองจากจำนวนเกมที่เหลือและช่องว่างที่ห่างกันเป็นอย่างมาก พูดตามตรงผมไม่คิดว่าเราจะไล่ตามทันนะ วันนี้เป็นอีกเกมที่เราเล่นกันได้ดีทีเดียว แต่เราต้องหลีกเลี่ยงความผิดพลาด หลีกเลี่ยงความไม่เข้าใจกัน สองลูกที่เราเสียไปเป็นเพราะพวกเขาพลาดและสื่อสารกันไม่ค่อยดี นอกจากนี้มันเป็นเกมที่ดีทีเดียว
ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ